และในช่วงค่ำคืนนะคะ พอตะวันตกดินบริเวณท้องสนามหลวงเนี่ยก็ยังมีประชาชนที่เดินทางเข้ามาอย่างแบบว่าคือต่อเนื่องแทบจะทั้งวันทั้งคืนเลย รวมไปถึงเหล่าบรรดาจิตอาสาด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือยังคงมีอาสาเนี่ยที่มาแจกจ่าย ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มยาดมยาอมยาหม่องหรือว่าสิ่งต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง อย่างที่กัมปูยืนอยู่ด้านนี้นะคะคือมาเป็นคันรถเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรมาแจกบ้างอะคะวันนี้
มีผ้าเย็นนะคะ
ผ้าเย็น
กับ น้ำอัดลม
น้ำอัดลมค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอามาแจกให้กับพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มาสี่โมงค่ะ
สี่โมงทำไมถึงเลือกที่จะแบบมาแจกในตอนกลางคืนนะคะ
นัดเพื่อนๆรวมตัวกันได้สะดวกตอนนี้ก็เลยมาด้วยค่ะ
อ๋อเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงหลังเลิกงานอะไรอย่างนี้
ใช่หลังเลิกงาน
ค่ะ แล้วเอามาแจกนี่เยอะไหมคะ
นะ
ผ้าเย็นห้าพัน
โอ้โห
น้ำสองพันกระป๋อง โดยเฉพาะพวกเอ่อพวกพี่ตำรวจ
คือแออัดอยู่ข้างในไงคะ
พวกทหารที่เขามาเปลี่ยนผลัดเวรหรือพวก
กู้ภัยอะไรพวกเนี้ยเออที่เป็นจิตอาสาพวกนี้ใช่
กู้ภัยต่างๆเนี่ยเขาจะชอบมากผ้าเย็น ใช่เขาบอกว่าดี
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์วินทุกอย่าง
มากเลยมีประโยชน์
ค่ะ
เลยค่ะ
ก็คือเหมือนเราก็ support ไม่ใช่แค่ประชาชน แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เขามาคอยคอยอำนวย
ใช่ค่ะ ใช่เดินแจกเจ้าหน้าที่ เมื่อเราให้แล้วผลที่ได้กลับมาก็ไม่ต้องพึ่งว่าเราจะได้รับหรือไม่ได้ แต่ให้คือการที่ทำให้เรามีความสุขก็พอแล้วค่ะ
อืม อืม
ภูมิใจทำเพื่อพ่อ ถึงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราทำได้ก็
อืม
ก็ควรจะทำแล้วก็จะประพฤติดีกันตลอดไปค่ะ
อืม
ป้ากำลังร้อนเลยกำลังมองหาเลย โอ้ยชื่นใจ
เดินทางมาจากที่ไหนคะคุณพี่
สายสองจ้ะรู้สึกดีใจคนไทยรักกัน
ค่ะ
ช่วยเหลือกัน
อืม
โอ้จิตอาสาเยอะมาก
ค่ะ อย่างวันนี้คุณพี่เองก็รับแจก
เออ ใช่
ผ้าเย็นด้วย
เออทำให้สดชื่นเลยเนี่ยเมื่อกี้แย่เลยร้อน
และอย่างจุดนี้นะคะ บริเวณทางเข้าสนามหลวงเนี่ยก็จะมีประชาชนนะคะ ที่เดินผ่านตรงนี้เยอะ ก็จะมีพี่ๆจิตอาสามาจากต่างที่กันนะคะ มายืนแจกข้าวของให้กับประชาชนที่มาในงาน ไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องดื่มนะคะ อย่างนมเปรี้ยวก็มีนะคะ หรือว่าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ ทางเดินเข้าไปหน่อยนะคะ ก็จะมีน้องๆอะค่ะยืนแจกขนมอยู่ หรือว่าผ้าเช็ดหน้าหน้ากากกันฝุ่นก็มีค่ะ
ข้าวเหนียวสังขยาครับ
วันนี้เอาอะไรมาแจกครับ
ข้าวเหนียวสังขยาครับ
ข้าวเหนียวสังขยาแล้วมาแจกกันกี่คนครับ
ครับ มาแจกกันสี่คนครับ
สี่คนสี่คนนี้เป็นเพื่อนกันหมดเลยเปล่า
เป็นเพื่อนกันครับ
ทำไมถึงแบบว่าเอามาแจก
เผื่อคนไหนหิวเขาจะได้เอาอาหารไปกินเพื่อจะได้หายหิวบ้างหน่อย
อืมครับแล้วใครพามา
พ่อแม่ครับ
เรารู้สึกยังไงครับได้มาแบบแจกของให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เอาสิ่งต่างๆมาแจกให้ทุกคนครับ
ในงานพ่อหลวงเนาะ
ใช่ครับ
ถ่ายภาพอัดภาพฟรีด้านนี้ได้เลยนะคะ ต่อคิวได้เลยค่ะ
พี่ครับ เชิญด้านนี้ครับ
เวลาตอนนี้ก็ร่วงเลยมาถึงช่วงค่ำนะครับผมประชาชนในพื้นที่ท้องสนามหลวงก็ยังเยอะมากมายไม่ต่างจากตอนกลางวันเลยนะครับผมและจิตอาสาในกลุ่มต่างๆก็ยังแยกย้ายกันทำหน้าที่เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนกันต่อไปนะครับผมรวมถึงพี่ๆกลุ่มข้างหลังผมนี่โอ้โหแถวยาวมากเพราะว่าตรงนี้คือพี่ๆจิตอาสาที่รวมตัวกันมาถ่ายรูปให้กับประชาชนที่อยากจะมีรูปเป็นที่ระลึกกับพระบรมมหาราชวังนะครับผมซึ่งพี่ๆเขาก็ทำงานกันไม่หยุดมือเลยนะครับเพราะว่าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากครับสวัสดีครับเป็นใครมาจากไหนกันครับพี่
ค่ะ
เอ่อพวกผมเป็นกลุ่มช่างภาพที่คิดว่าเราอยากทำอะไรดีๆ ถวายพ่อหลวงในโอกาสสุดท้ายนี้ครับ
ครับ
ก็คืองานเนี้ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าคนน่ะจะหลั่งไหลมาจากทั่วทั้งประเทศไทย และทั้งในกลุ่มคนเหล่านั้นก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุที่เขาไม่มี Social ไม่มีมือถือ ไม่มีกล้องถ่ายภาพ แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เขาอะมีภาพ ภาพติดไม้ติดมือกลับไปบ้าน คือ คือเราจะเห็นตั้งแต่วันแรกว่าจะมีกลุ่มช่างภาพจิตอาสามากมายเลย ที่ยินดีที่จะถ่ายภาพให้กับทุกคน แต่ว่าจะต้องไปเอาภาพจากในเฟซบุ๊กบ้าง
อืม
แล้วคุณลุงคุณป้าเหล่านั้นเราจะทำไง
อืม
เราก็เลย เอ๊ะ งั้นเรามาอัดภาพให้เขากันดีกว่า อย่างน้อยให้เขาติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเลย
ครับผม
วิธีการเนี่ยก็ถ้าเห็นถ้าเห็นกลุ่มพวกเรานะครับ
ครับ
อยู่แถวนี้ก็เข้ามาต่อคิวได้เลยครับ
อืม
พอถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยครับเดินไปรับรูปที่บูธเต็นท์ สี่สิบสอง โซนเหนือนะครับ
อืม ครับ
ครับผมภายในชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
ได้รูปเลย
ได้เลย
ได้รูปเลยทันที
ใช่ครับ
ครับผม
ทุกคนได้แน่นอน
ครับ
คือพวกเราเนี่ยจะอยู่กันกลางสนามหลวงเลย ไม่ว่าแดดออกฝนตกเราก็ยังอยู่เนี่ยแหละ
อะฮะ
เพราะอยาก
โอ้
ในเมื่อแบบทุกคนตั้งใจมาเข้าคิวถ่ายรูปกับเราแล้วเราก็ต้องยังอยู่ที่จะถ่ายภาพให้เขาด้วย
ครับ ตระเตรียมทุกอย่างนี้เสร็จประมาณกี่โมงครับ
ก็เสร็จประมาณ สิบโมงครับ
สิบโมงคือเริ่ม
ครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มให้บริการตั้งแต่
ถูกต้อง
ใช่
สิบโมง
ใช
ใช่ครับ
โอ้แน่นอนว่าจะต้องเจอทั้งแดด
่
ทั้งแดดทั้งฝน
นะฮะ ทั้งฝน
เพราะภาพมันก็จะ
ครับ
เออ
มีสอง อารมณ์ไงตอนกลางวันก็จะสวยอีกแบบ
ครับ
กลางคืนก็จะสวยอีกแบบ
อืม อย่างที่เห็นว่ากลางคืนก็ยังอยู่บริการกันนะ
เราก็เลยปักหลักอยู่ครับ
ต้อง
คืนนี้เราอยู่กันถึงประมาณกี่โมงครับ
ก็ไม่ได้กะเกณฑ์อ่ะ
ก็จนกว่า
อยู่จนกว่า
จนกว่าคนจะซาค่ะเพราะเราอยากกระจายความทั่วถึงให้ได้เยอะ
คนจะซาเลยอ่ะ
ครับ
ที่สุดค่ะ
อยู่กันเรื่อยๆ
ใช่
เรื่อยๆครับ
ยังมีคนมาต่อแถวก็
แล้ว
ก็ถ่าย
เราก็จะ
ถ่ายกันไป
เรื่อยๆ
ถ่าย
เรื่อยๆ อันนี้มากันกี่คนอะไรประมาณ
ถ้าวันนี้ก็ประมาณ
ทีม
เจ็ดแปด คนเนาะ เพราะว่าเรายังมีคนอยู่ที่บูทเราด้วย
ครับ
อีกประมาณสัก
อืม
สามสี่ คนคอยช่วยกันเลือกรูปค่ะ
ทางบูธก็คือจะช่วยกันเลือกรูป
ใช่ขัดรูป
แล้วก็จะ
อัดภาพ
อัดภาพ
อัดให้
ให้ ใช่
ตรงนี้ก็ถ่ายแล้วส่งไฟล์ไปทางนู้น
อยากให้คนไทย ใครถนัดแบบไหนเนี่ย เราก็แสดงออกแบบนั้น อย่างพวกผมอ่ะถนัดด้านถ่ายภาพ เราก็หาโอกาสที่จะมาทำประโยชน์ในด้านที่เราถนัด
จริง ๆ เราไม่อยากให้ครั้งนี้เป็นครั้งเดียว หรือว่าครั้งสุดท้ายที่เราคนไทยจะทำร่วมกัน อยากจะให้เป็นการแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แล้วก็สามัคคีกันต่อไปค่ะ เพื่อพ่อหลวงของเรา
อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่แค่ถ่ายรูปให้ฟรีๆเท่านั้นนะฮะเพราะหลังจากที่ถ่ายรูปได้ไฟล์ภาพมาแล้วนะก็จะส่งมาที่บูธแห่งนี้เพื่อที่จะทำการตกแต่งรีทัชภาพให้สวยงามนะครับผมเอ่อเรียกว่ายกสตูดิโอทั้งสตูดิโอมาไว้ที่สนามหลวงเลยก็ว่าได้นะครับผมและนี่ก็คือภาพตัวอย่างนะครับผมกลางวันแล้วก็กลางคืนนะฮะจะเห็นว่ามีแถบที่มีข้อความถวายความอาลัยแล้วก็บันทึกเดือนบันทึกปีไว้ให้ด้วยนะครับผมสวยงามมากนี่ถ่ายกลางคืนเหมือนกันสวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับ
เชนครับ
พี่เชนโอ้โหพี่เชนมาจากไหนครับ
ครับผม มาจากสงขลา
ทำไมถึงอยากมีรูปเป็นที่ระลึกครับพี่เชน
ก็ ก็
อืม
เพื่อระลึกถึงว่าในหลวงอยู่ในใจของเราเสมอ
อืม อืม
อยู่กับเราตลอดเวลาครับผม
ครับผมพี่เชนรู้สึกไงบ้างมีคนมาถ่ายรูปให้เราอัดรูปให้เราฟรีๆแบบนี้
ก็ดีใจครับผม และอยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้กันทุกคนนะ
อืมครับผม
ดีใจมากๆเลยแล้วพ่อหลวงก็คงจะดีใจด้วย
อืม ครับผม
ครับ
เห็นภาพนี้แล้วเป็นไงดีใจไหม
ครับ ดีใจมากครับ
การถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแบบนี้
สำหรับผมผมว่าสำคัญครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในอนาคต
อืม อืม
อย่างน้อยผมก็เอารูปนี้ให้ลูกหลานดูได้ว่าครั้งหนึ่งผมเกิดในสมัยรัชกาลที่เก้าแล้วพระองค์ท่านเนี่ยทรงทำอะไรให้กับประเทศเราบ้าง
อืม อืม
พระองค์ท่านทรงทำให้เรามีอยู่มีกินอย่างไรบ้าง
อืม
ต้องขอบคุณมากๆครับจิตอาสาที่จริงๆไม่ใช่แค่ถ่ายรูปหรอกครับแต่ว่าจิตอาสาทุกคนที่ที่ทุกคนทำเพื่อในหลวงท่านทำเพื่อทำเพื่อประสบกนิกรชาวไทยที่มาเยือนที่นี่
อืม อืม อืม
ต้องต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับ จู่ๆก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับตอนนี้ทั้งประชาชนทั่วไปเจ้าหน้าที่ในแต่ละฝ่ายรวมทั้งสื่อมวลชนนะตอนนี้มารวมกันอยู่ในเต็นท์แห่งนี้ที่ทางกทมจัดไว้ให้นะครับผมสถานการณ์ก็ดูจะฉุกเฉินนิดนึงนะแต่ว่าจิตอาสาของเราก็ยังทำงานกันไม่หยุดหย่อนนะมีการแจกข้าวแจกขนมแจกน้ำดื่มนะฮะรวมทั้งเสื้อกันฝนตอนนี้ถูกแจกจ่ายโดยทั่วกันนะครับผมอุณหภูมิข้างนอกนี่ถึงจะหนาวเหน็บขนาดไหนแต่ว่าบรรยากาศข้างในนี่อบอุ่นใจมากๆครับ เวลาก็เดินทางมาถึงช่วงดึกนะครับผมตอนนี้ฝนก็เริ่มที่จะซาเม็ดลงบ้างแล้วนะครับผมสังเกตเห็นน้องๆผู้หญิงกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังเอ่อเหมือนจับกลุ่มทำอะไรกันอยู่สักอย่างเดี๋ยวไปทักทายน้องๆกันหน่อยครับ
มาจากเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ
แล้วเพื่อนๆครับ
อันนี้เรียนอยู่ที่ สุนันทาค่ะ
สวนสุนันทา
ราชภัฏฉะเชิงเทราค่ะ ราชมงคลกรุงเทพเหมือนกันค่ะ หนูเป็นพี่น้องกันค่ะอันนี้เพื่อนหนู
อืม อ๋อรวมตัวกันมา
ค่ะ
รวมกันมาเองหรือว่าใครชวนมาครับ
<laughs> รวมมาเองค่ะ
ทำไมถึงชวนเพื่อนๆมาครับผม
ก็เห็นวันนั้นหนูมาแล้วหนูเห็นพี่เขามายืนแจกดอกไม้อะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้หนูเห็นคนเขามาขายดอกไม้ด้วยหนูก็เลยอยากอยากมาแจกบ้าง
อืมทำไมเราเลือกที่จะแจกดอกไม้ครับ
เห็นคนมาแจกน้อยค่ะ ก็เลยอยากแจก
อืม คือมีคนมาไหว้เยอะ
ค่ะ
ต้องการใช้ดอกไม้เยอะแต่ว่าคนแจกดอกไม้นี่มีน้อย
ใช่ ค่ะ
แล้วดอกไม้นี่เอามาจากไหนอะครับ
ไปซื้อที่ปากคลองตลาดค่ะ
ซื้อมาเองด้วย
ค่ะ รวมตังกันไปซื้อ
เอาเอาเงินกันมา รวมตังกันมาเอง
ค่ะ แล้วก็มีที่บ้านออกช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คนที่เขาอยากช่วยเขาก็ออกมา
อ๋อตอนนี้นี่ฝนตกหลายๆกลุ่มหลายๆคนเขาก็แอบพักกันแล้วทำไมเราเรายังมานั่งตากฝนร้อยดอกไม้กันอยู่
มันยังไม่เสร็จค่ะ
ครับ
แล้วยังมีคนไหว้อยู่ด้วยค่ะ ก็กลัวเขาไม่มีดอกไม้ไหว้ก็เลยทำให้เสร็จ
ต้องทำให้เสร็จ
ค่ะ
กลัวเขาไม่มีดอกไม้ไหว้กัน
ค่ะ ครั้งหนึ่งได้มาทำแบบนี้ก็รู้สึกดีค่ะภูมิใจ
ครับ อืม <chuckles> นี่งานระดับมืออาชีพเลยนะครับผม สวยงามมากครับ